สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะวันที่ 25 สิงหาคม 2567 เนาะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมต่อไปนี้นะคะก็คือ การเจาะเด่นวิ่งลูดแยกรอบนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและรอบบ่ายเด้อค่ะพี่น้องเด้อถ้าสมมติว่า FC ไม่ชอบก็ให้ FC ทุกท่านรอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ว่าท่านจะสามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะทุกคนจะพาทุกคนไปดูวันที่24ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดวันนี้นะคะทุกคน เห็นไหมคะทุกคนค่ะเวลาเข้าเข้าเยอะเวลาหลุดหลุดหมดพี่น้อง จะให้เด่น8และ5นะคะรอบเช้ารอบบ่าย9และ0รอบเช้ามา39183พี่น้องเด่นมา8คู่83ใจบ่ได้จับให้เนาะค่ะเลขเด่นประจำวัน7กับ2หลุด รอบบ่ายใจให้9และ0มา6 2 3 4 5วันนี้หลุดนะคะทุกคนมาเข้า5รอบเช้าสลับกันมาพี่น้อง เลขเด่นประจำวันรอบบ่ายมา2นะคะ7หลุด นะคะทุกท่าน ไปต่อลุ้นต่อวันที่25นะคะถ้าช่วงไหนหลุด FC ทุกท่านหยุดก่อนเด้อพี่น้องเด้อหยุดเซาเมยก่อนอีกจากมือ2มือก็ค่อยมาตามไม่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับวันที่25นะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าใจได้อยู่ที่1และ8เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ17 16 11 19 13 12 8ค่ะ81 87 86 89 83 84เด่นรอบบ่ายอยู่ที่7และ6ค่ะทุกท่าน7นะคะ71 78 72 73 75 74ค่ะทุกคน6นะคะ67 61 68 66 62 63เด้อค่ะพี่น้องประมาณนี้ค่ะพี่น้อง มาดูค่ะคู่ตัวเด่นนะคะ1876 17 16 81 87 86 7กับ6รอบบ่าย71 78 67 61 68นะคะ นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะ เรามาดูเลขเด่นประจำวัน อาทิตย์กันค่ะทุกคนเลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่เลข1และเลข6นะคะเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล11 1กับ6นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน FC ทุกท่านขาสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุด และเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะทุกคนมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะพี่น้องถ้าสมมติว่า FC ท่านไหนไม่ชอบก็สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยแล้วแต่ความชอบนะคะทุกท่าน เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่1และ8เด่นประจำวันอยู่ที่1และ6เป็น1116ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน8ค่ะ81 86ติดคู่ตัวเด่นทั้ง81ทั้ง86พี่น้องเป็นตะลุนบ่พี่น้องค่ะมื้อนี้คือติดหลายแท้7กับ6รอบบ่ายและ1กับ6เด่นประจำวันเป็น7176ติดคู่ตัวเด่นทั้ง2คู่นะคะชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะ6ค่ะ61 66ติดเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคน6116เนาะค่ะ ค่ะทุกท่านสำหรับแนวทางนะคะหุ้นฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายวันที่25 สิงหาคม 2567 นะคะใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันมันสุภูสุคนเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ